โอเคผมสวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Pikiir ฮะแล้วก็วันนี้นะครับเรามารีวิวหูฟังของ Onikuma รุ่น GT808 นะครับอันนี้เป็นรุ่นที่ออกมาใหม่นะแล้วก็รีวิวในไทยเนี่ยผมยังไม่ค่อยเห็นคนรีวิวเลยเว้ยรุ่นเนี่ยแต่น่าจะมีแหละแต่ว่าอาจจะไม่ขึ้น feed หรือไม่ดัน feed ผมใน YouTube ผมเลยหาไม่ค่อยเจอ นะครับซึ่งตัวนี้นะครับผมก็ ไปได้มานะครับในราคาประมาณ 1,000 นิดๆนะครับ ซึ่งสเปคตัวนี้ก็ค่อนข้างดีนะเนี่ยตัวเนี้ย ซึ่งมันเป็น wireless แล้วก็สามารถเชื่อมต่อได้3รูปแบบเลยนะครับซึ่งจะมีการเชื่อมต่อ3แบบนะครับก็เป็น bluetooth เป็น wireless 2.4G แล้วก็เป็นแบบสายนะครับซึ่ง ไอตัว wireless 2.4G เนี่ยมันพิเศษตรงที่ว่ามันสามารถใส่ได้ทั้ง Type C และธรรมดานะ ก็คือแบบตัวเนี้ย เห็นไหมตรงนี้เป็น USB ธรรมดาแล้วก็ตรงนี้เป็น Type C นะสามารถใส่ได้2แบบเลยนะครับ ซึ่งขนาดของลำโพงเนี่ยอยู่ที่ 40 มิลนะครับผมมีไมค์นะครับเป็นแบบ plug-in นะฮะแล้วก็มีแบตเตอรี่อยู่ที่ 1,000 แอมป์แล้วก็สามารถใช้ได้ถึง 18 ชั่วโมงเลยนะฮะ ซึ่งตรงนี้มันจะดีไซน์แบบคล้ายๆแบบว่าเหมือนแบบใช้แบบความแบบ art toy นิดๆนะครับโดย ดีไซน์จะเป็นรูปหมีเห็นไหมตรงนี้ เป็นหมี แล้วก็ตัวนี้มี RGB ด้วยนะครับก็คือตรงนี้ นี่ ตรงนี้เป็น RGB โอเคเดี๋ยวเรา มาแกะกันดีกว่านะฮะ อยู่ข้างในนะครับก็จะมีถุงมาให้ ดูข้างในค่อนข้างเรียบง่ายนะ มีแค่นี้เอง นะในกล่องหมดแหละนี่ อันนี้ก็เป็นuser manual นะฮะ มีตั้งหลายภาษาเนี่ย เสียอย่างเดียวไม่มีภาษาไทยนะครับ นี่ก็จะเป็นคำสั่งต่างๆนะครับผม ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น dongle wireless นะครับผม แล้วตัวนี้เป็นนี่ฮะ เป็น Type C นะฮะ สามารถใช้กับพวกอุปกรณ์ที่เป็น Type C นะอย่างเช่นมือถือได้นะครับแล้วพอประกอบกับตัวนี้ก็จะเป็น dongle แบบใหญ่นะแล้วก็เอาไว้ต่อกับคอมพิวเตอร์นะฮะประมาณนี้เลย ต่อไปครับอันนี้ก็จะเป็นนี่ครับ นี่ก็จะเป็นไมค์ที่ สามารถถอดแยกออกมาได้นะครับ อันนี้เป็นสาย 3.5 กับ 3.5 นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Type C กับ USB A นะฮะ ซึ่ง Type C น่าจะต่อกับตัว หูฟังนะฮะ โอเค ต่อไปมาดูตัว Product ดีกว่า อันนี้คือตัวหูฟังนะผม นี่ น้ำหนักเบามากเลย โดยน้ำหนักของเขาอะเคลมมาประมาณที่ 188 กรัมนะครับ แล้วก็อ่ะ ต่อหูฟังก็เนี่ย ไอต่อไมค์ก็นี่ครับ นี่ เสียบไปเลย ปุ๊บ เรียบร้อย ติดละ ประมาณนี้นะ อ๋อ ลืมบอกไป สาเหตุที่ผมซื้อนะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นผ้าเว้ย เนี่ย นี่ ผ้า ข้างบนเป็นผ้า มันจะแก้ปัญหาเรื่องการใช้หูฟังแบบที่เป็นหูฟังที่เป็นแบบยางอ่ะ ที่มันหุ้มยางอ่ะ เพราะว่าเวลาใช้นานๆอ่ะ เวลาแบบหุ้มยางอ่ะ มันจะแบบลอก ตรงเนี้ยมันจะคอยลอกออกเว้ย ซึ่งผมอะใช้มาหลายแบบละ หลายแบรนด์ละที่มันเป็นแบบยางเนี้ย แล้วก็ ต้องเปลี่ยนบ่อย นะครับ ก็เลย รอบนี้ก็เลยซื้อแบบเป็นผ้าเอานะครับ ซึ่งมันอาจจะ เก็บเสียงได้ไม่เยอะเท่าแบบยางนะ แต่ว่า มันสามารถอยู่กับเราได้นานขึ้นนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดเครื่องดีกว่านะครับ เปิดตรงนี้นะ 5 วินะครับ กดตรงนี้ 1 2 3 4 5 โอเค เนี่ย ติดละ เดี๋ยวผมขออนุญาตลองต่อแบบเป็น wireless ก่อนนะกันนะฮะ เอาตัวนี้นะ นี่ เสียบที่คอม ซึ่งตรงนี้รูเต็ม งั้นเดี๋ยวผมใช้ในส่วนนี้แล้วกัน นี่ เป็น USB นะ เสียบที่คอมแทน เรียบร้อยฮะ ตอนนี้คือเสียบที่คอมเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องรอ detect ก่อน อ่ะ นี่ครับ detect ละ เห็นไหม ตรงนี้เป็น ด้านบนเนี่ย เห็นไหม เนี่ย เขียนว่า Gaming Headset GT 808 นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตลองใส่แป๊บนึงนะ อย่าลืม ตรงนี้มันเอาออกได้นะ ยืดได้ นี่นะ อ่ะ ประมาณนี้ ขอลองใส่ก่อน โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลอง test ไมค์กันดีกว่านะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดโปรแกรมตรงนู้นแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคครับ นี่ก็เป็นเสียงจากไมค์ wireless ของ Onikuma GT 808 ครับผม เป็นไงบ้างฮะ ตอนนี้เสียงเป็นยังไงบ้างนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อันนี้อยู่ใกล้ปากนะครับ อาจจะได้ยินเสียงแบบเพ้อๆหน่อยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมขออนุญาต หลบเสียงแป๊บหนึ่งนะก็เดี๋ยวขออนุญาตจัดไมค์ใหม่ อ่ะ ประมาณนี้ ตอนนี้ไมค์จะอยู่ต่ำกว่าปากนิดนึงนะครับ ซึ่งเสียงเป็นยังไงบ้างครับทุกคน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม เสียงเป็นยังไงบ้างครับ ชัดไหมฮะ โอเค ต่อไปครับเดี๋ยวเรามาลอง test เสียงหูฟังดูด้วยกันครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตสลับกล้องแป๊บหนึ่งนะ โอเคครับ นี่ก็เดี๋ยวลอง ฟังดูนะฮะ อันนี้ผม เปลี่ยนเป็นไมค์ที่ใช้ประจำแหละนะฮะ อาจจะมี เสียงแปลกๆนะครับเดี๋ยวเราลองฟังดูนะครับ แล้วก็อันนี้คือโหมดแรกนะ เป็นโหมดที่ไม่ได้เปิด EQ นะ เดี๋ยวลองฟังดู
Feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and
Surround sound on.
you want anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
โอเคครับสำหรับเสียงเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านคงจะได้กันแล้วแหละว่า หูฟังตัวนี้น่าสนใจไหมแล้วก็ไมค์อย่างนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่ง รีวิวก็ประมาณนี้นะครับสำหรับลิงก์หูฟังตัวนี้นะครับอยู่ตรงใต้คอมเมนต์นะสามารถใช้ลิงก์นั้นเข้าไปซื้อได้เลยนะครับ ซึ่งเป็นร้านเดียวกับที่ผมซื้อนั่นแหละนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับเย้